ส่วนครับที่อาร์กติกตอนนี้ไม่มีหิมะนะฮะนี่ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายจากภาวะโลกร้อนครับสวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพตครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคม 2018 นะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้นะครับบริเวณสิ่งที่เรียกว่าสฟาลบาร์อยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือซึ่งปกติก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะที่หนามากแล้วก็อากาศจะหนาวเหน็บเลยนะครับตอนนี้ปรากฏว่าเจอฝนตกแทนหิมะนะอุณหภูมิก็สูงเกินจุดเยือกแข็งด้วยนะครับจนน้ำแข็งมันก็ละลายลงมาอย่างรวดเร็วคือตรงนี้มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ที่ผิดปกตินะครับแต่เป็นเสียงเตือนจากธรรมชาติที่เป็นเสียงดังมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในวิทยาศาสตร์เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าสปาบาร์เนี่ยกำลังร้อนขึ้นเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของโลกประมาณ 6-7 เท่าซึ่งการทำวิจัยในพื้นที่ก็ถือว่าล้มเหลวครับเพราะว่าเจอฝนตกแทบจะตลอดสภาพพื้นดินก็ชื้นแฉะทำให้เครื่องมือทำงานลำบาก snowmobile นะครับก็ติดโคลนนักวิจัยก็เลยต้องคอยระวังหมีขั้วโลกในพื้นที่ที่ไม่สามารถคาดเดาได้อีกต่อไป สิ่งน่ากังวลก็คือว่าน้ำแข็งที่ละลายเนี่ยไม่ได้แค่ทำให้แผ่นดินอาร์กติกนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่ามันมีผลทำให้ชั้นดินเยือกแข็งเนี่ยมันละลายไปด้วยแล้วก็มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้วก็มีเทนออกมาด้วยก็ยิ่งทำให้ตอนนี้ความร้อนของโลกเนี่ยมันยิ่งเร่งเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ยิ่งร้อนขึ้นไปอีกว่างั้นเถอะ สัตว์ในท้องถิ่นแล้วก็ระบบนิเวศเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงการปรับตัวกับฤดูหนาวแบบดั้งเดิมก็กำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ครับซึ่งถ้าไม่เร่งเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศนะแล้วก็ไม่มีการลงทุนในระบบติดตามอากาศในอาร์กติกเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่จะรับมือได้ทัน ซึ่งอาร์กติกเนี่ยในช่วงฤดูหนาวแบบเดิมนะกำลังจะหายไปหิมะหายฝนมาแทนน้ำแข็งละลายฉะนั้นนี่คือภัยของโลกที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลยนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากครับ สวัสดีครับ